โอเคครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาเจอผมอีกแล้วผู้พันก๊อบเพื่อนๆครับมาด้วย 5,000 ซื้อแม่งเลยนะตามสเต็ป ช่วงนี้ เมื่อวานก็ไม่แตก <laughs> เมื่อวานก็โดนแดงนะครับก็เลย นะขอแก้ตัวหน่อยเพื่อนๆครับ ขอแก้ตัวแก้ไม่รู้แก้จนจะหมดตัวแล้วครับเหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วตอนนี้ เอาดิ เมื่อคืนฝันว่า14นี่แหละแตก <laughs> เดี๋ยวจะบอกวิธีการอย่างหนึ่งเพื่อนๆครับพอดีมีคนทักมานะแล้วก็บอกว่า อันเนี้ย10คูณ14ใช่ไหม รอบต่อไปให้เราเอาหมุนเยอะกว่าคูณ มีคนทักมาเยอะเลยตั้งแต่เห็นผมเสียเห็นผมหมดเห็นผมล่องจุนอย่างเงี้ย นะ ก็ให้คำแนะนำกันมานะฮะ สมมติว่ารอบแรกเราได้8คูณ10รอบต่อไปก็เป็น10คูณ8อะไรประมาณนี้ นะ ผมเลือกหมุน ล่าง3บน1แล้วเดี๋ยวก็ ค่อยสลับ ลองดูจะ work ไหม ไม่ดีเวลาขอ bet 400ก็มี <laughs> เอี้ยขอ bet 400หน่อย โอ้ ได้ bet 400มันต้องเติมทุนเยอะโอ้ยยาคิว 1,200 เฮ้ยขอให้ถึงไว ถึงไหมไอ้ยา เอาดิได้อยู่ 2,520 บาท เลข3หมุนครับ เฮ้ยวันนี้มาโคตรดีเลยเพื่อนเคต่อครับ เอไหม โอ้ยมีเอครับเจ เจ จ้าเจจ้า โอ้โห โอ้แม่ง 8,000 แล้วอ่ะ มาดีมาดีหมายเลขมาดี ขอให้ถึงหมื่นแต่มึง โอ้โห ไม่ถึงเดี๋ยวลองดูนะครับเราลองมาสลับกันดูว่า ถ้าเราไปหมุนบน14แล้วก็ล่าง10มันจะโอเคหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยจ่ายเนาะ เอาตามหลักความเป็นจริงเลยนะครับที่เจอกันมาบ่อยๆนะถ้าเรารอบหมุนเยอะมันจะติดไปทาง หมุนเกลือมากกว่าหมุนแบบไม่จ่ายอ่ะ แล้วเราก็ไม่ค่อยจะหลาบจะจำนะ <laughs> เดี๋ยวเวลาหมุนก็โอ๊ย ปืนละเปือน ปืนละเปือน เอาดิ ปืนละเปือน ปืนละเปือนผ่านครับมาหมุนล่าง ปืนละเปือน โอเค โอ้โห เวลาหมุนก็ต้องพูดอย่างเงี้ย ปืนละเปือน คำนวณมา คำนวณมา เอาดิ เอาดิวันนี้กูโหดแล้วกูบอกเลย แปะอีแปะไม่ค่อยนอนเลยเนาะช่วงนี้ โอเคครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลา ปลาครับปลาครับปลาครับไอ้ยาหมดแล้วแบบนี้ โอ้โห 2,250 บาทลูกเกียวต่อ ลูกจับต่อ ลูกเอต่อ อ้าว ปืนละเปือน 3,675 บาท ปืนละเปือนโอ้โห มา10หมุน ปืนละเปือนโอ้โห 1,000 สวยสดงดงาม 10,000 แล้วเรียบร้อย หลังจากนี้คือโบนัส เอาดีครับก็มาดีครับ10ไป10ไป10ไป เคมาเอหน่อยเอมา10ด้วยเป็นครับ 1,000 อีกแล้วโอ้จะละกัน ปืนละเปือน 2,725 บาท มาต่อ 13,000 เลยครับตอนนี้ 13,800 เหลืออีกตั้ง8หมุนนะทุกคนโอกาสถึง 20,000 มีสูง เคมาเนี่ยมันไหลแล้วมันไหลเลยนะครับ ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยปือละเปือนโอ้โหมาครับเอ้ยอังเปา ไอ้ย่าอังเปาไม่มาว่ะ เย่ เฮ้ยลูกเทส ลูกเทสมาเต็มนี้เต็มข้อ 1,500 บาททุกคนครับโอ้โหอะไรต่อ 1,450 โอ้โห ตากูตา 3,000 ปือละเปือน เลข3หมุนครับ เอาดีครับ ปันปือละเปือน ปือละเปือนเอาดิ โอ้โห ไหลไหล โอ้โหจบครับ <laughs> เรียบร้อย นั่นไง 12,150 บาท ปือละเปือน ไปแล้วไปแล้วไปพอเลิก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  อ่ะไปครับทุกคนครับขอบคุณที่รับชมนะก็วันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับรอด แตกและแปะ ไปแล้วสวัสดีครับ